ดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Groundhog Harvest นะ เราอยู่ใน Bet Fix 11 นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะกลับมาย้ำเกมนี้อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะคุณผู้ชม bet 100ไปเลยนะครับ ตารางการจ่ายนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชม ไอตัวเนี้ยไอกระรอกตัวเนี้ยมันก็จะค้างอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวเสริมนะ แต่ถ้าเกิดมาอีกตัวหนึ่งก็จะได้ free game นะครับ แพงที่สุดก็เป็นพริกหยวกพริกหวานสีแดงนะครับ ถูกที่สุดก็เป็นหัวหอมนะ ต้องได้วาย3ตัวนะครับ ถึงจะได้เล่น free game นะ ไปเร็วมากเลยเว้ย โอเคมาแล้วครับผม free game นะ อุ้ย4ตัวเย็ดโด เชดมอน เอาดีวาย4ตัวนะคุณผู้ชม ไม่แตกให้แม่งรู้ไปดิวะ โอ้ย มันต้องโดนบ้างแหละ4คน4คน4คนไอ้มา4คนนะแบบนี้นะ แม่งมา4ตัว สวยๆ ไปเรื่อยๆไอ้น้อง เลื่อนลงมา เออ เลื่อนลงมา สวย อย่าเพิ่งหยุด 2,330 นะครับ bet 100นะยังเหลือ5รอบนะครับ ตอนนี้คูณ10นะ มันเริ่มถอยห่างจากกันแล้วนะครับ โอ้ถ้าแม่งมารวมกันเป็นก้อนนี่บันเทิงน่าดูนะสวย 1,400นะ เหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้ายนะครับ โอเคยังได้เงินอยู่นะ ยังได้อยู่ เรียบร้อยคุณผู้ชม แม่งมา4ตัวเลยนะ ได้มา 12,330 บาทนะครับ เอาเรื่องทุน 8,000 นะ กำไรครึ่งๆเลยอะ เดี๋ยวลองลด bet นะครับ เหลือ bet ละ50พอนะ เผื่อมันมาได้อีกรอบหนึ่งนะ แต่จริงๆผมก็ยังอยาก เพิ่ม bet ปะ อยาก bet 100อยู่นะ มันไม่ได้เว้ย มันน่าจะมายากขึ้นแล้วล่ะเนี่ย เหมือนพอมันให้แล้วถ้าไม่เลิกมันก็จะดูดคืนนะครับ โอเคมาแล้วนะ จัดการหมุนฟรีนะครับ รอบ2นะ ผมว่าจบรอบนี้ผมเลิกแล้วกันนะเนี่ย พอดูแล้วมันน่าจะดูดนะครับ โอเค พอดีกว่านะคุณผู้ชม ก็